สวัสดีครับ สวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ <laughs> กลับมาพบกับเติ้ลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้ครับเติ้ลก็จะมาพูดในเรื่องของการอัปเดตการส่งสินค้านะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 5 ตุลาเป็นวันศุกร์ที่ 5 ตุลานะครับ ซึ่งผมได้จัดทำการส่งสินค้าให้กับทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันที่ 6 วันเสาร์ที่ 6 ตุลานี้จะจัดส่งอีก 1 วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็วันที่ 7 ที่ 8 นะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยผมขออนุญาตหยุดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย จะย้ายบ้านไปอยู่คนเดียวนะครับ ออกจาก ครอบครัว <laughs> นะครับ ก็ย้ายไปอยู่คนเดียวครับทำให้เพื่อที่จะมีพื้นที่การทำงานมากขึ้น แล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างจะใกล้มหาลัยด้วยนะครับ จะได้มี ทำอะไรมันสะดวกอ่ะ นะครับ วันที่ 9 นะครับ วันอังคารมีนัดส่งของทุกออเดอร์นะครับ ลูกค้าที่โอนมาตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 6 เนี่ย ผมจะจัดส่งอีกทีนะครับ เป็น วันที่ 9 เลยนะครับ อันนี้ขอรับทราบกันนิดนึงนะครับ ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ลูกค้าจะได้รู้ว่าโอนเงินมาวันไหนจะได้ของวันไหนนะครับ แต่ก็โอนมาได้ครับ เพราะว่าผมจะเตรียมคิวส่งให้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโอนมาวันที่ 7 ทีเดียวเนี่ย ผมก็จะเช็คยอดช้าเพราะยอดมันเยอะมากนะฮะ โอเค ก็ วันที่ 9มีส่งของ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะปรับโปรโมชั่นใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับทุกท่าน นะฮะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่านอกจากโจแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าหลายคนถามนะครับว่าราคาโจครีมแพ็คเนี่ยเท่าไหร่ 285 บาท ส่งฟรี EMS ทุกออเดอร์นะครับ EMS หมดเลยนะครับ ไม่มีลงทะเบียนนะทำให้ลูกค้าที่ สั่งซื้อสินค้านะครับ ได้รับสินค้าอย่างรวดเร็วนะครับคอนเซปต์ ของผมก็คือนะครับลูกค้าที่โอนวันนี้ ผมจะจัดส่งให้ในวันถัดไปนะครับ ก็คือผมจะตัดยอดวันต่อวัน ไม่สามารถที่จะ โอนวันนี้แล้วส่งให้วันนั้นเลยนะครับ คือผมแพ็คของผมกับทีมงานเนี่ยก็แพ็คของกันไม่ทันนะครับ เพราะว่าออเดอร์วันนึงเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับทั้งคอลลาเจน Dr. Absolute โจคิมแพ็คแล้วก็สินค้าที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือโจโฟม cleanser นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ เด็ดมากเลยนะครับ อันนี้อยู่ บน โต๊ะกระจกนะครับเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูนะครับเป็น Sleeping Mask นะครับ ตัวที่ผมลองแล้วผมชอบมากนะครับ ชอบกว่า ตัวอื่นๆเลยนะครับ เป็น Sleeping Mask ทาก่อนนอนฮะ ชื่อว่า Ellie Cream นี่หลายคนอาจจะคุ้นนะครับ จะมีตัวขนาดทดลอง 10 กรัม แล้วก็ 50 กรัมนะฮะ ซึ่งจะลงรายละเอียดให้นะครับ ช่วงที่ ทำภารกิจอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ work มากตัวนี้นะครับบอกตรงว่าชอบอะ ทาก่อนนอนแล้วแบบตื่นมานี่หน้าแบบ ใสเด้งมากนะครับต้องลองนะครับ โอเคเดี๋ยว บอกหมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะครับนี่ก็บอกเกือบจะหมดอยู่แล้วโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับท่านสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะครับในข้อความของแฟนเพจนะครับฝากข้อความมาได้นะครับ ราคา285 บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าต้องการ โอนเงินก็แจ้งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดอะไรไปให้แล้วก็สินค้าเนี่ยโจคิมแพ็คมีพร้อมส่งตลอดนะครับแล้วก็เยอะด้วยนะครับท่านใดต้องการราคาปลีกราคาส่งก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ